พี่รูปหล่อ
อะไร
พี่ พี่พอจะรู้ไหมว่าแถวเนี้ยมีห้องน้ำหรือเปล่า
โอ้โหคุณคุณเห็นผมเป็นอะไรเนี่ยฮะผมขายของเก่าอยู่คุณไม่เห็นเหรอ
ขอโทษนะพี่ คือฉันปวดท้องอ่ะ อยากเข้าห้องน้ำมากเลยอ่ะแถวนี้มีห้องน้ำไหมอ่ะ
ตรงไปทางเนี้ยสองร้อยเมตรแล้วก็เลี้ยวขวา
ขอบคุณมากนะพี่ เออฉันขอฝากของหน่อยได้ไหม ถ้าเกิดว่าเอาเข้าห้องน้ำอ่ะ มันไม่สะดวกกับพี่
ไม่ได้หรอกคุณ ถ้าเกิดของหายมาเนี่ยผมจะทำยังไง อ่ะอ่ะรีบไปรีบมาแล้วกัน
ขอบคุณนะพี่
ร้อนก็ร้อน ขาดก็ไม่มี
น้อง นี่ของดีเลยนะเนี่ย
นี่คุณล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย
ล้อเล่นอะไรกันล่ะ นี่มันถ้วยตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังเลยนะเนี่ย ขายผมได้ไหมหมื่นหนึ่ง
ผมขายคุณไม่ได้หรอกอันเนี้ยเขาฝากไว้เดี๋ยวเขาก็มาคืนแล้ว
พี่จ๋าผมให้น้อยไปเหรอ หมื่นหนึ่ง ก็ไม่ถูกแล้วนะ
นี่คุณหลอกผมหรือเปล่าเนี่ย
นี่นำบัตรแล้วก็เงินมัดจำพัน ถ้าคุณขายได้ราคานี้โทรหาผมนะ
กลับมาแล้วพี่ ฉันเอาของคืนนะ
นี่คุณไหนบอกไปแป๊บเดียวไงยี่สิบนาทีเลยนะเนี่ย
โอ้ยพี่ ก็วันเนี้ยอากาศมันร้อน คนต่อคิวเข้าห้องน้ำก็ต้องเยอะ
เออนี่คุณ ผมถามอะไรหน่อยดิ ไอ้ถ้วยเนี่ยคุณไม่ได้มาได้ไงอ่ะ
อ๋อ ไอ้ถ้วยใบนี้อะนะ
อืม
เป็นมรดกตกทอดจากตระกูลฉันเองอะ ฉันว่าจะเอาเข้าไปในเมือง ให้เขาตีราคาสักหน่อย ว่าจะขายได้เท่าไหร่
เอางี้ดีกว่าคุณคุณไม่ต้องเข้าไปในเมืองให้เสียเวลาหรอกร้อนก็ร้อนเดี๋ยวผมซื้อต่อเอง ผมให้สี่พันเลย
อุ้ย ไม่ได้หรอกพี่ ฉันอะนัดผู้เชี่ยวชาญเรียบร้อยแล้วนะ
ผมไม่อ้อมค้อมแล้วนะคือคุณลุงของผมเนี่ยเขาเป็นหมอยาจีนเขาต้องการถ้วยโบราณแบบเนี้ยเอาไปผสมยา
อืม นี่ ฉันเห็นแก่ความกตัญญูของพี่เนี่ย ยอมขายให้ก็ได้
<laughs> นี่ผมเพิ่งไปถอนเงินจากธนาคารมาเลยเมื่อเช้าเนี้ย อ่ะลองนับดูครบไหม
พี่ แต่ว่าฉันก็แอบเสียดายอยู่นะ
ขอบคุณครับ
งั้นฉันไปก่อนนะ
เดินทางดีๆนะครับ โง่จริงๆเลยคนอะไรก็ไม่รู้ คนมันจะเฮงอ่ะเอาช้างมาฉุดก็ไม่อยู่ กดเบอร์ผิดปะวะ หรือไม่มีสัญญาณวะ กูโดนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้ย โอ้ย
พี่ครับพี่ครับ พี่ทำกระเป๋าตังค์ตกครับ ขอบใจมากนะ คราวหน้าคราวหลังระวังด้วยนะครับ ครับ
มึงนี่มันโง่จริงๆเลยนะรู้ไหมว่าในกระเป๋านั้นมีเงิน
ก็นั่นไม่ใช่เงินของเรานะครับ
ต่อไปนี้นะ มึงเก็บอะไรได้อะมึงไม่ต้องพูด อยู่เงียบๆต่อให้มึงไม่พูดนะก็ไม่มีใครบอกว่ามึงเป็นใบ้ เข้าใจไหม
ครับเข้าใจครับ
จัดไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรื่องกระเป๋าตังค์เมื่อกี้ขอบใจมากนะ
ครับผม
ผมก็เลยอยากจะซื้อ ผักผลไม้พวกนี้หน่อยอ่ะ เออมะเขือเทศนี่ขายไงครับ
โลละแปดสิบครับ
พี่ซื้อมาโลละสิบบาทนี่ไม่ใช่หรอ
หุบปากหยุดพูดเลย
งั้นเดี๋ยวผมเหมาหมดเลยแล้วกัน
ได้เลยครับ มึงช่วยกูหน่อยสิ วะ ครับ ทั้งหมดสามโลครับ
สองโลเองไม่ใช่เหรอ
นี่ครับ ทั้งหมดสองร้อยสี่สิบผมให้พี่สองร้อยพอครับ
สแกนจ่ายนะครับ
ได้เลยครับ สองร้อยครับ
เออว่าแต่ กลิ่นน้ำหอมหอมมากเลยอะ ตั้งแต่ผมเดินผ่านเมื่อกี้นี้ละ กลิ่นมัน หอมเหมือนน้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์ในต่างประเทศอะตอนที่ผมไปฝรั่งเศสอะ
ก็นี่ไงครับ
น้ำหอม My Perfect
คุณภาพระดับเคาน์เตอร์แบรนด์แต่ราคาเนี่ยใครๆก็จับต้องได้
กลิ่นหอมเย้ายวนหอมนาน
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนอะครับ
ลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ
งั้นเดี๋ยวผมต้องไปซื้อไว้สักสิบขวดแล้วอย่างงี้ งั้นเดี๋ยว ขอตัวก่อนนะครับ
ได้ครับ เฮ้ยคุณ
ครับ
คุณลืมมะเขือเทศเอาไว้
ขอบคุณนะครับ
ครับ อะไรของมึงนั่งหนาเนี่ยฮะ อุ้ยบอกให้หุบปากไง อ้าวแล้วนี่มือถือกูอยู่ไหนเนี่ยมึงเห็นไหม มึงทำอะไรของมึงเนี่ย กูถามว่ามึงทำอะไรของมึงมึงไม่มีปากอะมึงพูดดิ
ก็พี่เอามือถือให้ลูกค้าสแกนลูกค้าสแกนเสร็จปุ๊บเขาก็เอามือถือของพี่ไปเลย
เข้าไปยังไง ทำไมมึงไม่บอกกูตั้งแต่แรกฮะมึงเป็นใบ้เหรอ
ก็พี่ไม่ให้ผมพูดไง
มือถือกู
AFU เอาเสียไกลมาได้ไงเนี่ยเดี๋ยวฉันนั่งก่อนครับ
ไม่เป็นไรผมแค่จะมาถามว่าสัญญาเช่าของคุณจะหมดแล้วคุณจะเช่าต่อไหม
เช่าครับเช่าครับ
คือ ผมจะเพิ่มค่าเช่าจากสองหมื่นเป็นสามหมื่นนะ
ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวเสียไก่นั่งก่อนเลยครับ เรื่องนี้ไม่มีปัญหาเลย
ฮัลโหลที่รัก ที่รักทำอะไรอยู่อ่ะ เราคิดถึงที่รักมากเลยอ่ะ อืมผมมีเรื่องจะบอกนะ พอดีเจ้าของตึกอ่ะ เขามาเก็บค่าเช่า เขาบอกว่า จะเพิ่มจากสามหมื่นเป็นสี่หมื่นอ่ะ เออที่รักโอนมาให้เขาหน่อยนะ เออที่รักกินข้าวเสร็จแล้วอย่าลืมโอนให้เขานะ รักนะจุ๊บ AFU คุณนี่มันเจ๋งว่ะ ผมบอกว่าค่าเช่าอ่ะเป็นสามหมื่นแต่คุณอ่ะบอกเมียคุณว่าเป็นสี่หมื่น ไม่กี่นาทีอ่ะคุณหาเงินได้เป็นหมื่นเลย คุณนี่สุดยอดเลยอ่ะ
อืมว่าไงหนูสา
พี่แม็กคะ ช่วยโอนเงินให้น้องสักหกหมื่นสิ พอดีว่าต้องใช้เงินด่วนอะ
นี่น้องสา เธอจะเอาเงินไปทำอะไรตั้งเยอะแยะ
ก็แฟนน้องนะสิจะเอาเงินไปจ่ายค่าเช่าร้านตัดผม
ร้านตัดผม
เร็วๆนะพี่
เออเออเออแป๊บนะ ฮัลโหลที่รัก เดี๋ยวช่วยโอนเงินให้ผมเจ็ดหมื่นนะ
เจ็ดบาทยังไม่มีเลยจะเอาที่ไหนมาเจ็ดหมื่น
เออคือมันไม่ใช่แบบนั้นผมไม่ได้จะเอาไปใช้เองคือแฟนของน้องสาวผมอ่ะจะเอาเงินไปจ่ายค่าเช่าร้านตัดผมน่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะ
ฮัลโหล
ที่รักคะรบกวนโอนเงินให้ฉันแปดหมื่นสี่
คุณโทรมาขอเงินผมทำไมอ่ะแล้วทำไมคุณไม่ไปขอสามีของคุณล่ะ
ที่รักคะก็สามีฉันไม่มีเงินนี่แฟนน้องสาวก็ต้องเอาเงินไปจ่ายค่าเช่าร้านตัดผมอีกอะ ที่รัก ที่รัก ที่รักคะฮัลโหล ที่รักได้ยินไหมคะ
ทำไม เมียผมถึงเรียกคุณที่รักอ่ะ
นานี้
พี่ฟู่ พี่พี
ไอ้แม็ก มึงจะหนีไปไหน
ผมไม่ได้หนีนะครับพี่ พอดีผมมองเห็นพี่ไม่ค่อยชัดว่าเป็นพี่นะครับ
มึงอย่ามาตอแหล ช่วงนี้ มึงมีเงินใช้ไหม
มีครับ
มีจริงเหรอ ว่า ไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาไอ้แม็ก ค้นตัวมัน
อย่านะครับพี่ผมมีจริงๆนะครับผมมีเงินจริงๆครับพี่
กระเป๋าเงินนะลูกพี่
อะไรวะ ไม่มีอะไรเลย นี่มึงยังกล้าบอกว่ามึงมีเงินอีกเหรอ กระเป๋าเงินมึงเนี่ย สะอาดวิ่งเหมือนหน้ามึงซะอีก มึงยังบอกว่ามึงมีเงินอีก มึงกล้าหลอกกูเหรอ
เปล่านะครับพี่ผู้ ผมมีจริงๆครับ มีในบัญชีนะครับพี่ พี่ฟู่ เดี๋ยวนี้ เขาไม่พกเงินสดกันแล้วนะครับ
มึงอย่ามาตุกติก มานี่
มีเงินไหม
มีแค่ห้าพันเองพี่
มีเงินแค่ห้าพัน มึงยังกล้าบอกว่ามึงมีเงินอีกเหรอ นี่เพิ่งจะต้นเดือนเอง นั่นห้าพันอ่ะ มึงจะอยู่รอดถึงสิ้นเดือนเหรอ
พี่ครับ เงินห้าพันเนี่ยผมกินมาม่าทั้งเดือน ยังเหลือเก็บอีกตั้งสี่พันกว่านะครับ ขอร้องนะครับ ปล่อยผมไปเถอะนะครับ
ปล่อยมึงไปอย่างนั้นเหรอ นี่มึงกินอิ่มคนเดียวก็พอแล้วอย่างนั้นเหรอฮะ
แล้วพ่อแม่กับลูกเมียมึงล่ะ จะกินอะไรฮะ
มึงไม่สงสารพวกเขาเหรอ ฮะ
พี่ครับ พ่อแม่ผมก็เกษียณแล้ว มีเงินบำนาญใช้ทุกเดือนเลยครับ ส่วนลูกผมทั้งสามคนอ่ะ ดันเรียนเก่งซะด้วย ได้ทุนเรียนฟรีทุกปีเลยครับพี่ ผมไม่ต้องส่งเงินให้ที่บ้านผมเลยครับ ที่บ้านผมอ่ะมีใช้เหลือเฟือครับพี่ แล้วอีกอย่างนะครับพี่ ช่วง สิ้นปีที่ผ่านมา ผมก็ไม่ได้หยุดงาน เลยได้เงินเดือนถึงสามเท่าเลยนะครับ ช่วงเนี้ย ผมมีเงินใช้ไม่ขาดเลยนะครับพี่ ผมว่า พวกพี่ ไปหาคนที่มันต้องการใช้เงินจริงๆเถอะนะครับอย่างไอ้พวกที่มันเป็นนักธุรกิจ ค้าขายหรือว่าพวกที่มันเปิดร้านกาแฟครับพี่ คนพวกนั้นอ่ะ มีเยอะแยะถมเถไป ไปหาพวกมันเถอะนะครับ อย่ามาหาผมเลยนะครับปล่อยผมไปเถอะนะครับ
ไอ้แม็ก มึงต้องเข้าใจพี่หน่อยสิ อีกไม่กี่วันนี้ก็จะตรุษจีนละ พี่ต้องหาเงินเนี่ยไปจ่ายอั่งเปาคนที่บ้าน มาช่วยพี่หน่อยนะ จัดการมัน
น้องเพ่ แล้วรอบนี้เนี่ย จะให้มันกู้เท่าไหร่ดีล่ะ
ล้านหนึ่ง อาซอมึงอะอยากจะเปลี่ยนรถใหม่พอดี
ไม่เอาครับพี่ไม่เอา ล้านหนึ่งมันเยอะเกินไปผมใช้ไม่หมดหรอกครับ ผมขอแสนเดียวพอ
มึงอย่าพูดมาก เดี๋ยวกูให้แม่งสองล้านซะเลย
เซ็น ตรงนี้ ตรงนี้ เรียบร้อยครับพี่
เหมือนเดิมนะ ร้อยละยี่สิบ ไม่ต้องรีบจ่ายนะเริ่มจ่ายต้นเดือนหน้า ตั้งใจทำงานนะ สู้ๆ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เงินเดือนสามเท่างั้นเหรอ อย่าลืมจ่ายค่าดอกด้วยล่ะไอ้น้อง
เดือนนี้ ต้องกินดีอยู่ดีแล้วกู โอ้ ไอพวกที่ปล่อยเงินกู้นี่ แม่งโอนไวชิบหายเลยว่ะ เอาวะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เริ่มจากไปกินภัตตาคารตุลูก่อนแล้วกัน